สวัสดีคนดูทุกท่านด้วยครับ ก็คลิปนี้เป็นคลิปสั้นๆที่ผมทำขึ้นมา ไม่มีอะไรหรอกเว้ย ผมแค่จะมาบอกว่า ช่องผมว่าจะทำไลฟ์ ของ ช่วงแต่ละวัน ประมาณนี้ดีกว่า เพราะว่าคือผมไปนั่งนึกกับตัวเองมาสักพักใหญ่ๆว่า ผมจะเปิดไลฟ์วัน ศุกร์เสาร์และวันอาทิตย์ ก็ผมจะเปิด ให้ขึ้นตรงนี้เลยนะ คือวันศุกร์เนี่ยผมจะให้เป็นช่วงผมเลิกงานเลยก็คือ5 โมง ก็ไปถึงจนช่วงเวลาที่ผมอยากเลิกก็ อาจจะมีเที่ยงคืนบวกๆไปนะ ส่วนวันเสาร์เนี่ยผมจะตื่นสักประมาณ 10 โมง 11 โมงหรือเที่ยง ก็ตั้งแต่ตอนนั้นผมก็จะไลฟ์เกมต่างๆที่ผมเล่นยาวเลยประมาณนั้น ไม่ว่าจะเป็น Roblox หรือเกมอะไรก็ช่างผมจะไลฟ์ไปยาวๆเลยนะ ก็อย่างเช่นเกมที่ผมจะเล่นก็อาจจะมี Minecraft หรืออาจจะเป็นเกมต่างๆอย่างที่ผมจะเล่นกับเพื่อนนะ ส่วนวันอาทิตย์เนี่ยผมอาจจะปิดไลฟ์ตอน6 โมงนะ เพราะว่าผมมี งานในร้านเกมงานไม่ใช่งานแหละต้องพูดว่าผมมี ที่ต้องไปในวันนี้ในวันอาทิตย์นั่นเองนะตอนช่วง6 โมงนั่นเองนะ ก็มีประมาณนี้นะครับ ก็ช่องผมก็ เล็กๆไม่มีอะไรมากก็แต่2,000มั้งไม่รู้อีกนานแหละ ก็คลิปนี้เป็นคลิปสั้นๆนะที่ผมทำมา ไม่ได้หรอกคือผมทำมาดูว่าผมนั้นจะทำตามที่ผมบอกได้ไหมแต่คงไม่ได้หรอกคุณ เพราะยังไงวันอื่นผมอาจจะมีมานั่งไลฟ์ก็ได้ใครจะไปรู้แล้วแต่ความว่างแล้วก็ความสนุกของผมนั่นเองเนาะก็ขอบคุณคนดูที่เข้ามาดูคลิปนี้นะ มันเป็นคลิปสั้นๆที่ผมทำขึ้นมา เพราะนั้น ขอบคุณครับ เอาไปเจอกันคลิปหน้าครับผมบ๊ายบายอาจจะเจอกันในไลฟ์หรือเจอในที่ต่างๆก็ไปคุยกันครับ